รีวิวการ์ดจอเทียบกันก็เยอะ ซี พี ยู เทียบกันก็แยะ วันนี้ครับ ผมจะมาเป็นนักกีฬา e-sport สายเกมเมอร์ รีวิวตัวเมาส์กันนะครับผมเมาส์เนี่ยแน่นอนทุกคนต้องใช้งานคอมพิวเตอร์ก็ต้องจับเมาส์นะครับ ผมก็เลยมีเมาส์ทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันนะครับ เอามาเปรียบเทียบเห็นผมหน้าตาอย่างเงี้ยผมบอกก่อนนะครับ ผมเคยเป็นนักกีฬา e-sport เกม Point Blank เนี่ยเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยตกรอบครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรีวิววันนี้หรอก แค่ผมอยากจะโม้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลย เป็นเกมที่ผมใช้ test เมาส์มาตลอด เป็นเกมที่เวลาเมาส์ตัวไหนดีไม่ดีเนี่ย ผมจะจับ feeling ได้ไวมากนะ ผมก็เลยจะนำเมาส์ทั้ง หก รุ่นตัวนี้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ไปจนถึง หกร้อย กว่าบาท มาลองรีวิวเปรียบเทียบกันดูเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปตัดสินใจกันนะครับว่าเมาส์แต่ละตัวใครชอบแบบไหนชอบอะไร จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมมีเมาส์ทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Logitech Logitech Oker นะครับ Sixno Fantech แล้วก็ Nubwo นะครับ ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันที่วันนี้ผมจะเอามาประชันกันนะครับ โดยตัวแรกวันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับผมนี่ Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ Lightsync Gaming Mouse นะครับ เป็นเมาส์ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์รูปแบบดีไซน์คลาสสิกนะครับ หก ปุ่มแถมให้ความสบายมือด้วยนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่เพียงแค่ แปดสิบห้า กรัมโอ้ยเมาส์ gaming เดี๋ยวนี้เบาๆค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งเมาส์เบาเนี่ยข้อดีเลยก็คือเราสามารถสะบัดข้อมือได้แบบสบายๆ ไม่ปวดข้อมืออย่างแน่นอนตัวนี้ โดยความยาวของสายเมาส์เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตรด้วยกันนะครับ เป็นสายแบบสายเส้นเล็กๆ บางๆ อันนี้ทำให้สามารถสะบัดไปต่างๆ ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความไวของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ดี พี ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย จนถึง แปดพัน ใครชอบเล่นเมาส์เร็วๆ เมาส์ไวๆ ตัวนี้น่าจะถูกใจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความไวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ เหมาะสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับ และมาในราคาถูกๆ เบาๆ เอื้อมถึงตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่คือตัวแรกในวันนี้ และตัวที่สองนะครับผมที่ผมจะพูดถึงเอาเป็นตัว Oker แล้วกันนะครับผม เมาส์ Oker ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว Oker เอ็ม สองแปดเก้า อาร์ จี บี นะครับ ตัว Backlight นะครับผมเรื่องความละเอียดของตัวเมาส์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ดี พี ไอ แล้วก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กรัมด้วยกันนะครับ ราคาของเมาส์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ นี่คือตัวที่สอง และตัวถัดมาครับเป็นตัว Nubwo แล้วกันนี่ตัวนี้ผู้หญิงน่าจะชอบกันสีชมพูนะครับ เป็นเมาส์ Nubwo นะครับในรุ่น Presio นะครับ เอ็น เอ็ม แปดเก้า เอ็ม นะครับ ราคาของเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยมีค่า ดี พี ไอ ตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ด้วยกันนะครับ แน่นอนน้ำหนักเมาส์ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมโหถ้าเทียบกับตัวแรกนี่ไม่ถึง ร้อย กรัม ตัวนี้ร้อยกว่า แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบเมาส์เบามากแล้วกัน เออ ต่อมาครับอีกหนึ่งตัว ผมมีเมาส์ที่เป็นแบบว่า เหมือนเมาส์สายทำงานเมาส์สาย Business นะครับ ตัวนี้เป็น Logitech Business นะครับ บี หนึ่งร้อย เป็นเมาส์ทั่วๆไปนะครับ แถมราคาถูกมากๆ การันตีโดยแบรนด์ Logitech นะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมีความทนทานเกินราคา แม่งโคตรทนใช้แล้วแบบรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะพังไม่อยากซื้อใหม่สักทีไม่พังสักทีนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะลองเอาเมาส์สายทำงานทั่วๆไปเนี่ยมาลองเล่นเกมดูด้วยนะครับ โดยเมาส์ตัวนี้มีค่า ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บวกลบนะครับ สามารถปรับได้เล็กน้อย แน่นอนมันไม่ได้ปรับได้ละเอียดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เชื่อผมเถอะเมาส์พวกนี้ได้แชมป์กันมาหลายรายแล้วนะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับกับเมาส์ Phanteks นะครับตัวนี้ก็เป็นสีชมพูอีกแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Phanteks Cryptro วี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์สีชมพูนะครับสวยงามดี แล้วก็สามารถเซตตั้ง macro ต่างๆได้ด้วยนะนี่ก็จะมีบอกรายละเอียดเอาไว้ที่หน้ากล่องนะครับค่า ดี พี ไอ ตัวนี้ปรับได้ตั้งแต่ สองร้อย จนถึง แปดพัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับและตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ครับเมาส์ Signo ครับในรุ่น จี เอ็ม เก้าหกสอง นะครับตัวนี้เนี่ยมีหลายปุ่มเหมือนกันสามารถเซต macro ได้นะครับโดยมีค่า ดี พี ไอ เนี่ยตั้งแต่ สองร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ กันเลยทีเดียว โอ้โห ดี พี ไอ นี่ไปกันแบบสุดยอดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองจับเมาส์ทุกตัวนะครับขึ้นชั่งน้ำหนักดูดีกว่าว่าเมาส์แต่ละตัวเนี่ยหนักเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อสเปคที่เขาโม้กันผมขอไปหาตาชั่งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันครับ ลองมาชั่งน้ำหนักแต่ละตัวกันนะครับ ตัวแรกผมจะลองตัว Nubwo ก่อนนะครับ นี่วางลงไปครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า กรัมด้วยกันนะครับ อันนี้ผมจะไล่น้ำหนักเลยจากหนักสุดไปเบาสุดเพราะผมลองชั่งแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสำหรับ Nubwo นะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Oker นะครับ ในรุ่น เอ็ม สองแปดเก้า อาร์ จี บี นะครับผม ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด กรัมด้วยกันนะครับผมไปตัวต่อไปครับ เป็น Signo นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า กรัมครับ นี่ก็เบาลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Phanteks นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว วี เอ็กซ์ เจ็ด ฟืบ แปดสิบแปด กรัมโหสองตัวนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมจับแล้วรู้สึก เบามาก ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน ฟึบ แปดสิบเจ็ด กรัม เบากว่าอีกหนึ่งกรัมนะครับผม และลองดูอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าเอามาขึ้นชกเล่นๆกับเมาส์สายทำงานนะครับ หกสิบแปด กรัม โอ้โห อันนี้เบาสุดต้องดีสุดแน่นอน จะไปได้ยังไง เดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่าปะ โดยทั้ง หก ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราเนี่ยจะเลือกซื้อเมาส์ดูแค่ค่า ดี พี ไอ ไม่ได้หรอก เพราะถ้าสมมติ ดี พี ไอ ไหนเยอะดีสุดมันไม่ใช่นะครับผม มันต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าพวกเซ็นเซอร์ของตัวเมาส์เนี่ยเวลาที่แบบอ่าเราลากไปเนี่ยเซ็นเซอร์พวกนี้มีผลค่อนข้างเยอะนะครับ คือเซ็นเซอร์มันได้ค่า ดี พี ไอ สูงก็จริง แต่ถ้าเซ็นเซอร์มันลงมันหลอนเนี่ย มันก็ไม่โอเคในการเล่นเกมนะครับ โดยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลอง test ให้ได้รับชมกันนะครับว่าเมาส์แต่ละตัวเนี่ยผมรู้สึกยังไง รูปทรงเมาส์ต่างกันแค่ไหนนะครับ แล้วก็ feeling ในการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอไปลองกับเกม Point Blank และเรามาเล่าความรู้สึกกันครับ โดยเมาส์ตัวแรกนะครับ ผมจะใช้ตัวเป็น Logitech ตัวนี้นะครับ ตัว จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับว่า feeling เป็นยังไง โอ้โหไม่ได้เล่นเกมนี้นานเหมือนกันนะเนี่ย มาครับ ยิงคมๆครับ ยิงคมๆ ลองดูกัน อย่างแรกผมรับรู้ได้เลยคือเมาส์ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ใช้แผ่นรองเมาส์เลยนะครับ ผมจะใช้ที่โต๊ะนะครับ เซ็นเซอร์ค่อนข้างตอบสนองไวครับ คือลากไปซ้ายลากไปขวาคือไปตามที่ผมลากไปเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ยังโอเคนะ ผมถือว่าโอเค แต่เดี๋ยวขอหาฝั่งนู้นมายิงก่อนแต่เมาส์อย่างแรกเลยเวลาเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ย ตอนช่วงที่แบบผมชอบยกเมาส์เงี้ย มันไม่มีอาการหลอนครับ เมาส์บางตัวนะครับ เวลาพอยกออกจากพื้นเนี่ย มันจะมีอาการหลอนของเมาส์นี่เก็บหนึ่งครับ สวยพี่สวย การตอบสนองของเมาส์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ไวครับ ไว นี่ double kill ครับ โอเลยนะ คือพอเมาส์เบาอ่ะ มันสามารถสะบัดได้แบบเร็วมาก ผมสายอยู่ฐาน ผมสายอยู่ฐาน เดี๋ยวลองดูว่าผมจะเก็บได้กี่ตัวกับเมาส์วันนี้ ปึ้ง นี่ triple kill โอ้ย ชอลอเฮดชอลอมีอีกไหมครับ เฮ้ย มัน มันไวมากเลยนะ แล้วคือพอเมาส์มันเบาอ่ะ มันไปเร็วมากอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้เห็นหนึ่งตัวแต่ยิงไม่ทัน รอกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนึงนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสายบูนะครับ กับเมาส์เบาๆ ตวัดไวแค่ไหนนะครับไปนี่เป็นไงล่ะ ไม่ต้องเล็งครับ ไม่ต้องเล็ง นี่ไม่ต้องเล็งครับ ไม่ต้องเล็ง ยิงคมๆครับ ยิงคมๆ อุ้ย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 ตัวหนึ่งซีซาร์นี่ triple kill เป็นไงล่ะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเมาส์ตัวนี้สะบัดเข้ามือมาก ไม่ว่าจะเป็นสายซุ่มสายบู๊ เดี๋ยวไปลองอีกตัวหนึ่งกันต่อครับ มาลองต่ออีกตัวหนึ่งครับ กับตัว Fantech Crypto วี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่เรียกว่าใหญ่กว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ อย่างแรกเลยผมรู้สึกได้เลยว่าล่างแล้วจะหน่วงกว่าเล็กน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดี พี ไอ ที่ตั้งด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นกันว่าเข้ามือไหม เจอนะ แต่ยิงไม่ได้เพราะว่าเขาซุ่มกันอยู่ ปัง เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ เก็บแล้วหนี หนีแล้วรอล่อเขามาลงครับ ปัง โอ้โหตวัดไม่ทัน เดี๋ยวรอเกิดใหม่ เอาลองอีกหนึ่งรอบครับ ไปครับ สายบู เปิดเป้าเหมือนเดิมครับสเวฟตัวนี้ก็เรียกว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบน้ำหนักเมาส์เยอะอะตัวนี้ นี่เอ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห แม่นๆเลยนะน่ะ ยิงคมๆ ยิงคมๆ เฮ้ย ได้อยู่ ยิงคมๆ อีกตัวนึง ยิงคมๆ อีกตัวนึง ยิงเฮ้ย กระสุนหมด อ๋อ ไม่หมด สับเข้า ยิงคมๆ ครับ ยิงคมๆ ได้อยู่นะ โอเค อ่า ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับ Fantech รู้สึกได้ถึงความที่แบบว่าหน่วงนิดๆ แต่ว่าก็ยังสามารถสะบัดยิงโดนอยู่ครับ มาลองตัวที่ สาม กันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ Oker เอ็ม สองแปดเก้า นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ ร้อย กรัมนิดๆ ก็ถือว่าเบากว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวเมาส์เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง เหมาะสำหรับคนมือใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสะบัดลุยยิงกันดีกว่าครับว่าเป็นไง เออ ลุยครับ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 ไอ้ ไม่โดนวะ เก็บครับ one shot one kill อีกหนึ่งครับ ตัวนี้ feeling ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะบัดดีนะไวเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของมุมการคลิกถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบเมาส์ใหญ่น้ำหนักก็ ไม่ได้เบาเวอร์วังแต่ก็ไม่ได้หนักมากมาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเพื่อนแย่ง แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะสะบัดยิงยากกว่าเล็กน้อยโดยที่แบบผมไม่ต้องเล็งอ่ะสะบัดยิงอ่ะยากนิดๆครับ โดยองศาการคลิกหรือยังไงเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน นี่เก็บหนึ่งอีกหนึ่งครับเก็บอีกหนึ่ง โดนไม่โดนโอ้โหตายอีกแล้วก็โอเคประมาณนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าจะ feeling สะบัดยิงค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับ มาดูตัวต่อมานะครับกับ Signo จี เอ็ม เก้าหกสอง ครับลองดู feeling เป็นยังไงอย่างแรกเลยสัมผัสแรกเฮ้ยตัวนี้จะคล้ายๆ Logitech นิดๆนะครับแต่ก็น้ำหนักนั่นแหละเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเป็นไง ไปครับลุย มีไก่ออกมาให้ยิงไหมเออซุ่มโอ้โห สะบัดยิงไม่โดน ขอใหม่ครับ สวยพี่สวยเบิ้ลยิงได้นะครับตัวที่สองซูมยิงครับ กระโดดซูม quick zoom quick zoom เอ้ยโอเคอยู่ มือมาครับ triple kill ครับ chain killer ครับโอ้โหเก็บสี่เมาส์ตัวนี้ไหวอยู่เอ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งหนึ่งสะบัดยิงโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยแต่ตัวนี้ feeling จะคล้ายๆ Logitech อยู่นะแต่ว่าความหนักผมรู้สึกว่ามันจะหนักกว่านิดๆนะครับเซ็นเซอร์ก็พอได้ อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งโอ้ยไม่ไหวเฮ้ยไม่ไหวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมา สวยครับสวยครับสวยครับสวยอืสะบัดยิงไม่ทัน สะบัดยิงสะบัดยิงนี่เก็บครับสวยอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งตัวเอากระสุนหมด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  ลุยครับมาดิก็มาดีโอ้โหสะบัดยิงไม่ทันก็ประมาณนี้สำหรับตัว Signo ผมถือว่าเฮ้ยมันก็ feeling ได้อยู่ตัวนี้จับกระชับมือดีครับ มาต่ออีกตัวหนึ่งครับกับ Nobboo นะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นเมาส์ทรงยอดฮิตกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองดู ดี พี ไอ สูงสุด หกพันสี่ร้อย แต่ผมใช้ไม่ถึงหรอกครับมาลอง test กัน ตัวนี้จะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนมือใหญ่นะครับ สะบัดยิง ปุ๊บได้อยู่ครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยสะบัดยิงผมรู้สึกว่าตอบสนองดี นี่ครับเก็บครับ เก็บสองครับ เก็บสามไหมไม่เก็บ เก็บสามครับโอเคเลยนะ เก็บสี่ครับอือหือยิงคมๆครับโอ้โหโดนโดนโดนเปลี่ยนกระสุนอยู่ไปไหม ก็ตอนนี้ถือว่าสะบัดเมาส์ยิงค่อนข้างโอเคอยู่นะครับได้อยู่เลยน้ำหนักก็กำลังดีไม่เบาไม่หนักนะครับแต่ว่าตัวเมาส์เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนมือใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลองอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ลองตัวสุดท้ายขำๆครับตัวนี้เป็นตัว Logitech บี หนึ่งร้อย นะครับเป็นเมาส์ที่เรียกว่าเมาส์ทำงานอะสำหรับคนที่แบบทำงานแล้วแบบอยากจะเอามาเล่นเกมอย่างแรกเลยก็คือตัว ดี พี ไอ มันจะไม่ได้สูงนะครับแต่โดยปกติผมชอบเป็นคนที่แบบเล่นเมาส์เบาอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันเอามาเล่นเกมเฮ้ยเมาส์พวกนี้นี่ได้แชมป์มาหลายรายแล้วนะ คือการตอบสนองมันไม่แย่เลยนะสำหรับเมาส์สายทำงานเนี่ยไม่ใช่เมาส์ gaming เอาไปครับ การคลิกก็ถือว่าทำได้ดี ฮึบ ฮึบยิงไม่โดน นี่เป็นไงล่ะเมาส์ตัวร้อยโอ้ ปึ๊บปึ๊บอือ นี่เป็นไงสะบัดยิงก็ได้อะโอ้โหเมาส์สายทำงาน Logitech แม่งไม่ธรรมดาจริงว่ะคือแบบตัวต่ำตัว gaming แม่งก็แบบตอบไวนะตัวนี้ นี่ สวยจ้ะพี่เป็นไงล่ะ double kill ครับ triple kill ครับ เฮ้ยทำไมมันตึงๆจังวะเมาส์ตัวนี้ อุ้ยตัวกระพริบ ใช้ได้เลยนะเอาจริงๆเมาส์ราคาแบบไม่แพงเนี่ยผมก็ยังถือว่ามันยังเล่นโอเคแล้วก็คือตอบโจทย์ได้ feeling ที่แบบผมมองว่าเซนเซอร์น่าจะแบบค่อนข้าง work อยู่ทีเดียวเชียวตัวนี้ หลังจากทดสอบเมาส์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองพูดถึงซอฟต์แวร์ของเมาส์กันละกันแต่ผมคงไม่ได้พูดหมดทุกตัวนะครับขอยกตัวอย่างละกันเนื่องจากว่าเมาส์แต่ละตัวเนี่ยซอฟต์แวร์มันก็จะคล้ายๆกันนะครับอย่างตัวนี้ตัว Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง Light Sync นะครับแน่นอนชื่อบอกว่า Light Sync เนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้อยู่แล้วนะครับเมาส์พวกนี้เราสามารถปรับค่าพวก ดี พี ไอ ต่างๆได้นะครับสี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย ไปจนถึง แปดพัน แต่อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะครับผมจะใช้ช่วง ดี พี ไอ อยู่แค่ประมาณ สี่ร้อย เท่านั้นผมเป็นคนชอบใช้งานเมาส์ที่แบบว่า ดี พี ไอ ไม่สูงต้องแบบต้องการแบบความละเอียดแม่นยำมากๆลากเยอะๆมันจะได้แบบคุมเมาส์ได้อยู่นะครับส่วนมากผมจะใช้อยู่แค่นี้สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความชอบซึ่งเมาส์ตัวนี้มันสามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลยใครชอบอะไรต่างๆก็ปรับได้แล้วเราสามารถปรับโปรไฟล์นะครับเนี่ยโดยการกดที่ตรงกลางตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นการสลับตัวค่า ดี พี ไอ แบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับเขาก็จะสามารถ setting ในเรื่องของค่าต่างๆนะครับฟังก์ชันนะครับ command ค่า key ค่า action ค่า macro อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเซตได้เฮ้ยเมาส์หกร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวนี้มันก็ set macro set อะไรต่างๆได้นะแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟตัวนี้เมาส์เขาก็จะมีไฟใช่ไหมครับไฟ อาร์ จี บี ตรงโลโก้ตรงขอบด้านข้างมันสามารถเซตได้ค่อนข้างอิสระเลยนะครับเนี่ยเพิ่มความสว่างลดความสว่างบางคนแบบว่าลองแล้วแสบตาเกินหรือว่าอยากให้มันสว่างสุดๆอันนี้สามารถเซตได้นะครับหรือว่าต้องการเปลี่ยนสีตามสไตล์ของเรานะครับนี่สีเขียวลองปรับไปเป็นสีแดงนะครับผมนี่ลอง select จุด ทาสีไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถคุมคุมสีหรือว่าเลือกเป็นจุดได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาจุดนี้นะครับ ปรับให้มันเป็นสีแดงนะครับเนี่ยเห็นนะไฟก็จะเป็นสีแดงคือเราสามารถคลิกเป็นจุดได้ หรือผมต้องการตรงนี้สีสีอะไรดีสีเหลืองนะครับเห็นนะเหลืองแดงแล้วก็มาฟ้ามันสามารถปรับได้นี่ถือว่าค่อนข้างอิสระมากนะครับผมหรือว่าเราจะปรับเป็นแบบ wave animation นะครับนี่สามารถกดเลือกได้เลยเข้าไปปั๊บ ฟึบให้มันเป็นกระพริบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเป็นเอฟเฟกต์อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับก็โดยส่วนมากเมาส์วันนี้มักจะมีซอฟต์แวร์กันหมด แล้วก็สามารถ setting ปรับ macro ได้จะมีแค่ตัว Logitech ตัวนี้นะครับที่เป็นตัว บี หนึ่งร้อย ก็แน่นอนนะครับมันเป็นเมาส์ราคาหลักร้อยกว่าบาทนะครับแน่นอนมันไม่ได้มีซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Business เฮ้ยแต่ผมพูดตรงๆนะเอามาเล่นเกมเนี่ยอย่าดูถูกไว้นะเมาส์ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่สรุปแบบฟันขาดฟันธงแล้วกันว่าตัวไหนแม่งดีกว่า ตัวไหนแม่งเทพกว่าลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นผมนะสำหรับผมที่แบบชอบเล่นเกมสายแนว เอฟ พี เอส นะครับทุกคนน่าจะแบบพอเดาได้แล้วว่าผมน่าจะชอบตัวไหนคืออย่างแรกเลยหนึ่งผมต้องหาเมาส์ที่เบาก่อนเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะแบบอย่างเงี้ยปุ๊บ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 เราจะใช้วิธีการยกแล้วถ้าเวลายกบ่อยๆมันจะเมื่อยมือนะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยต้องเป็นตัวที่แบบว่ายกเงี้ย แล้วเซ็นเซอร์มันไม่หลอนนะครับเซ็นเซอร์มันไม่หลอนซึ่งเฮ้ยอย่างไอตัวนี้ผมก็รู้สึก happy นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับลองตัดสินใจกันดูแนะนำว่าให้ไปลองจับตัวจริงกันนะครับใครที่แบบว่าอยากให้รอบหน้าผมเอาอะไรมา วี เอส มาเปรียบเทียบอีกคอมเมนต์บอกกันนะครับมาข้างล่างได้เดี๋ยวรอบหน้าผมหาทำให้ครับไปละครับสวัสดีครับ